เอโยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็กลับเข้าสู่รายการ isogetv อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาจัด tier list โปเกมอนที่ผมชอบนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยยังดูไม่ครบทุกภาคนะ ถ้าแบบรู้จักจริงๆเนี่ยเพิ่งจะนี่นะ ภาค 5 แต่ส่วนตัวภาคอื่นนี่ก็รู้จักจากการที่แบบว่าไปเล่นการ์ดโปเกมอนนั่นแหละวันนี้เราจะมาจัดโปเกมอนที่ชอบนะ ใครที่ชอบโปเกมอนตัวไหนก็บอกมานะ นี่มา มันกดยังไงเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน normal fire water อ๋อ นี่จะเป็นธาตุข้างบนนะ เราก็จะเลือกช่องแรกใช่ไหมอ๋อ นี่คือธาตุ normal ธาตุ normal ที่ผมชอบที่สุด ไม่เกี่ยวกับความเก่งหรืออะไรเลยนะ ถ้าเอาแบบชอบที่สุดแน่นอนนะ คนอื่นอาจจะอีบุยคาบิคอน เมตามอนอาจจะแบบพีเจียด แต่ผมอะ เนียส ผมชอบเนียสไง ต่อไปครับธาตุไฟ ธาตุไฟมีแค่นี้ ตัวที่ทุกคนชอบก็นะลิซาดอนนะ ชาลิซาร์ดแต่ผมเนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะที่ชอบ ก็จะมีโพนิต้าหรือโพนิตะกับเจ้านี่นะ มันชื่อว่าอะไรวะ ภาษาไทยจำไม่ได้นะ โอ้ผมก็ต้อง เลือกตัวไหนดีเนี่ย เอาความชอบจริงๆ ตัวไหนดีวะ ตอนนี้แล้วกันต่อไปธาตุน้ำ ธาตุน้ำโอ้โห บอกเลยว่าธาตุน้ำมันเยอะมากๆนะครับผม ซึ่งธาตุน้ำที่ผมชอบ <laughs> ทุกคนอาจจะชอบกิราโดสนะ เต่าอาจจะแบบตัวไหนอีกอะตัวที่คาบูท็อปเหรอ ลาพลาสชาวเวอร์อะไรอย่างงี้ แต่ผมนี่ก็ <laughs> จะชอบอยู่2ตัวนะ แบบชอบจริงๆเลยก็คือยาดงกับโคดัก ก็คือชอบตัวหน้าเอ๋อๆอย่างเงี้ยนะ ธาตุน้ำก็อ่ะไป โคดักไป ธาตุพืช ธาตุพืชเป็นยังไง ฟูจิดานี่ก็น่ารักนะ ถ้าเอาแบบตามความชอบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมอ่ะชอบจอนนัชชี่ว่ะ พูดถึงมันตลอดนะ เวลาเล่นเกมไหนเกมไหนเนี่ย เกมโปเกมอน อะไรที่เป็นโปเกมอนเนี่ยจะพูดถึงมันตลอด ก็เป็นนัชชี่ไปนะ โอเค ต่อไปเป็นธาตุสายฟ้านะ ก็จะมีอะไรเนี่ย โอ้ pikachu นี่ ขวัญใจเป็นแฟนโปเกมอนนะ pikachu อาจจะเป็นแซปดอสหรือทันเดอร์ อันนี้ก็ทันเดอร์เหมือนกันนะชื่อภาษาไทย <laughs> มันจะชื่อซ้ำกันทำแมวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็มีเอลิบู เอลิบูนี่ใครดูผมเล่นโปเกมอนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยชอบใช้มากก็แน่นอนฮะ <laughs> ถูกต้องฮะ ผมชอบตัวนี้ <laughs> ต่อไปธาตุน้ำแข็งมีหรือเปล่า ก็มีนะ แต่มีน้อยธาตุน้ำแข็งที่จะให้เหรอ <laughs> ตอนนี้ทุกคนคงจะจับไตผมได้แล้วนะ ว่าผมชอบตัวอะไรนะ ใครคิดเหมือนผมก็แน่นอนฮะ ตัวนี้ฮะ <laughs> ลูจูล่า <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ละตัวนี้มีแต่ตัวหน้าตาแบบ อีหยังวะนะ มีเอเรบูเนี่ยเท่ตัวเดียวนั่นน่ะ ต่อไปท่าต่อสู้ fighting โอ้โห เป็นอะไรอะแมงกี้อะแมงกี้ ไม่บอกหรอกเอาตามความชอบนะทุกคนชอบสุดก็ตัวนี้ฮะ <laughs> เนียวโลโซหรือเปล่าอันนี้น่าจะร่าง3เลยถ้าใส่มงกุฎนี่ก็จะกลายเป็นไอ้ร่างเขียวๆนะในเจน2อันนี้ต้องใช้ Water Stone ต่อไปธาตุพิษโอ้มากมายเหลือเกินทุกคนชอบตัวอะไรกันบ้างฮะ ทุกคนก็อาจจะแบบนิโดคิง เกงก้าเอ้ยสองตัวนี้นี่คือแบบโคตรเท่นะบอกเลยว่าเลือกยากมากๆนะถ้าแบบผมชอบจริงๆอ่ะก็จะมีนี่ฮะสเปียร์อาบอกนี่จะเป็นโดกัสร่างแรกนะ ตัวไหนดีนี่ไม่ได้เลือกตามที่แบบว่าตามที่คนอื่นชอบนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมชอบก็คือ นะฮะ โดกัส <laughs> ต่อไปธาตุดินโอ้โหเรายังไม่จบจากภาคแรกเลยนะ ตัวต่อไปก็เป็นโอ้โหธาตุดินธาตุดินก็มีตัวเท่เยอะนะแน่นอนฮะเลือกไม่ยากเลยนะฮะ นี่ฮะ กาละกาละ <laughs> กาละกาละหรือคาระคาระวะคือมันชื่อมันคล้ายๆกันนะกอไก่กับคอควายนะร่างหนึ่งร่างสองต่อไปธาตุบินธาตุบินก็ ธาตุบินอย่างนั้นเหรอ อุ้ยมันมีต่อไปมันเป็นไซคิกกับบัคอ่ะผมอยากเก็บสไตล์ไว้นะ ธาตุบินอย่างนั้นเหรอมังกรก็ต้องเป็นไคริวไหม ธาตุบินเราเป็นโอ้โห โอ้โห โอ้โหเลย โอ้โหแบบ ทำไมยากจังวะก็ขอเลือกเป็นฟรีเซอร์ละกันนะฮะนี่เป็นเทพน้ำแข็งนกน้ำแข็งนั่นเองโอ้โหตัวต่อไปไซคิก หรือพลังจิตนั่นเองนะอ้าวมันมียาดงว่ะทุกคน <laughs> มันมียาดงว่ะ ยังไงดีอาราคาแซมเหรอฟูดินสลีปเปอร์ไหมล่ะมิวทูมิวแต่จริงๆต้องบอกว่ามิวนี่คือน่ารักจริงๆนะตามความชอบ งั้นผมก็จะเลือกเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกัน <laughs> ยาดงนั่นเองนะโอ้โหดูดิอะไรเนี่ยตัวที่เราเลือกมานี่มันคือแบบหน้าเอ๋อๆทั้งนั้นนะต่อไปเป็นธาตุแมลงก็ สไตล์ครับไม่ยากครับตัวนี้ตัวรัก <laughs> ลูกรักเลยนะต่อไปธาตุหินธาตุหินโอ้โหต้องเลือกเท่าหน่อยวะธาตุหินธาตุหินโอ้โหมันก็เลือกไม่ยากนะแต่จริงๆมันก็ชอบหลายตัวเหมือนกันนะส่วนตัวผมก็ขอเลือกเป็น คาบูท็อปนะเริ่มเป็นตัวเท่แล้วตอนนี้ต่อไปโอ้โหผีก็เก่งกล้าไปจบๆ <laughs> มีให้เลือกแค่ตัวเดียวนะ ต่อไปเป็นมังกรก็แน่นอนโอ้โหมีไคริวมินิดิวเชียร์ละแม่งมันเลือกยากมากมันอยากจะเก็บไว้ทั้ง3ร่างเลยนะคือ ก็นะยกให้เป็นไคริวแล้วกันโอเค ต่อไปธาตุมืด ธาตุมืดอี <laughs> ธาตุมืดทำไมมันเป็นงี้วะเอ้ยอะไรเนี่ยธาตุมืดผมเลือก เป็น ผียังผีที่แบบว่ายังไม่มีซิลสโคปนะ <laughs> ก็เลือกไปธาตุเหล็กมีคอยกับแรคอยก็ คอยไปธรรมดาร่างหนึ่งนะ ต่อไปครับ Fairy เหรอ Fairy ก็มิสเตอร์มามนะครับเลือกไม่ยากนะมันมีให้เลือกน้อยเราก็เลือกเร็วไงต่อไป starter เชี่ย starter ว่ะที่ชอบที่สุดแม่งมี pikachu ด้วย มีอีวุยด้วยความชอบจริงๆก็คือ <laughs> มันน่ารักสุดแล้วนะตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะเพราะว่าตัวอื่นมันหัวโล้นนะดูดิหัวโล้น <laughs> หัวโล้น อ่ะเลือกไปเจ้าฟูจิกิดาเนะ Gimmick Form นี่คืออะไรวะโอ้ Mega เหรออันนี้เราควรเลือกไหมเนี่ยเราควรเลือกหรือเปล่าโอ้โหเอานี่แล้วกันนะ <laughs> ยาโดรันเหรอเนี่ยอันนี้ยาโดรัน Mega เอาเลือกไป ต่อไปตำนานเรามีฟรีเซอร์ไปแล้วเลยก็คงต้องเป็นมิวนะ โอ้โห เชี่ย favorite จากทั้งหมดของ gen 1โคตรบ้า โคตรบ้า มากที่สุด เลือกตัวที่ดีที่สุดที่เราชอบที่สุด โอ้โห ทุกคนเชี่ยเลือกยากว่ะตอนเนี้ยที่โดดเด่นก็คือที่ผมชอบนะโดดเด่นมาเลยอ่ะมี3ตัวเว้ยมีสไตล์ไคริวและมิวโอ้โห เฮ้ยจะเอาจากความเก่งหรือความ <laughs> อะไรดีอะฮะ ความชอบอย่างเดียวเท่านั้นก็ต้องเป็น <laughs> number one ไคริวนะครับหรือดากอนไนท์นั่นเองฮะต่อไปครับ Gen 2 normal อู้ normal มีโพลีกอนด้วย มีโฮโฮเลือกยากนะเนี่ยแต่ว่ามันก็มีตัวที่ผมชอบนะก็คือเจ้าหมีน้อยตัวนี้คือในเรื่องนี่คือแบบว่ามันเป็นตัวที่เจ้าเล่ห์มากนะมันชอบแบบทำตาเป๋วๆใส่คนนะแบบเขาเรียกว่าใส่ร้ายคนอื่นนะแล้วก็มาทำตาเป๋วว่ามันไม่ได้ทำ ต่อไปธาตุไฟธาตุไฟอู้มีเอนเต้มีโฮโออันนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะจำได้แค่ตัวแต่ชื่อจำไม่ค่อยได้นะเลือกเป็นตัวไหนดีโอ้โหเอนเต้เม่นไฟก็ชอบแต่เราจะไม่ทรยศตัวเองนะเพราะว่าไฟ gen 1เราก็เลือกเป็นร่าง2แล้วเราก็ <laughs> เลือกเป็นร่าง1แล้วกันนะ โอ้โหไม่มีแต่ตัวน้อยๆว่ะมีแต่ตัวเล็กทั้งนั้นเลยอ่ะต่อไปธาตุน้ำธาตุน้ำอุ้ยทุกคนรู้ไหมว่าผมชอบอะไรคนติดตามจริงๆนะ <laughs> ถ้าคนติดตามจริงๆเนี่ยรู้เลยนะผมอาจจะชอบเนี่ยนะมันชื่ออะไรนะรู้จักแต่ชื่อภาษาอังกฤษนะ Slow King แต่ผมก็มีตัวที่รักอีก2ตัวคือ Lanturn กับ Nuo ผมก็ต้องเลือกเป็น นูโอแล้วกันนะ เป็นไงหน้าตาเนี่ยชอบจริงๆนะไม่รู้เป็นอะไรนะต่อไปครับโอ้โหมีเทพด้วยอ่ะชิโกริต้าก็น่ารักไอ้นี่ <laughs> ไม่เคยมองมันเป็นตัวนี้เลยนะมองมันเป็นเนียสตลอดนะเพราะว่าเนียสมันชอบปลอมตัวเป็นตัวนี้ไงเอ้ย <laughs> ความทรงจำของฉันตัวอะไรดีอะฮานิโกะไหมฮานิโกะมันก็น่ารักชิบหายเลยว่ะผมขอเลือกเป็นฮานิโกะ เป็นไง เลือกแบบขัดใจคนดูไม่เขาเรียกว่าชอบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะ ไป Electric สายฟ้า โอ้โห ทุกคนคิดว่าไงครับ ในเมื่อตัวเลือกมันมีหนึ่งเดียวนะ เดนริว โอ้โห ทุกคนคิดไม่ยากนะ ต่อไปน้ำแข็ง น้ำแข็งก็หุย วีน้ำแข็งนี่มีน้อยมากนะ นี่ก็เป็นร่างหนึ่งของลูจูล่า แต่ตัวนี้ก็เก่งจัดเลย ผมเลือกเป็น เนลล่า มันชื่อนี้หรือเปล่า เออ ไม่รู้ น่าจะชื่อนี้แหละ ต่อไป Fighting โอ้โห อ้อสามตัวเองเหรอ แน่นอน เป็นพิชิไป <laughs> เฮโรคอสไป จบจบ Poison Poison โอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะครับ ก็ต้องเป็นอาริดอสของเราธาตุดินธาตุดิน โอ้ เลือกง่ายเลยนี่ นี่ฮะ โยกิรัส Flying Flying เราจะเลือกเป็นตัวอะไรดีครับ Flying เปิดมา โอ้โห เชี่ยลูเกีย แต่ลูเกียเป็นเทพ เก็บไว้ไหม ผมชอบลูเกีย แต่ลูเกียเป็นเทพ ก็คงต้องเก็บไว้อะแต่เราใช้ตัวนี้บินมาหลายครั้งนะในเกมอะก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค จัดไป โอ้โห มีแต่ตัวที่แบบว่าใครดูช่องผมก็รู้นะ ว่าจะเห็นพวกนี้บ่อยมากๆ Psychic อู้นี่มันแก๊งอันโนนทั้งนั้นเลยนะ โอ้ มีให้เราเลือกด้วยว่ะ โอ้ย โซนัส โซนัส โอ้ นิมเฟีย เลือกเป็นอะไรดีวะเนี่ย เลือกยากว่ะ ผมจะเก็บลูเกียไว้เป็นไอ้นี่ไง Legend นะ เป็น สโลคิงจบจบโอ้ดูดิ ทั้งภาค1ภาค2เป็นตัวมันหมดเลยนะ เออ ต่อไปฮะเป็น bug หรือแมลง ก็ เลือกไม่ยากเลย บอกเลย เลือกไม่ยากจริงๆ เพราะเราเลือกเป็นอาริดอสและเอรากอสไปแล้ว และแน่นอนฮะ เมื่อ gen 1เป็นสไตร์ gen 2ก็ต้องเป็นฮัสซัม <laughs> โอ้โห ตัวรักอีกแล้วนะตัวนี้ ต่อไปธาตุหิน โอ้โหธาตุหิน มันคงจะเลือกยากแล้วเนาะ <laughs> ก็ต้องเป็นบันกีลาสไหม เออบันกีลาสไปครับ จบๆ โอ้โห เริ่มเป็นตัวที่แล้วตอนนี้ต่อไป โอ้ย ผีมีตัวเดียวก็เลือกไป โอ้ มีตัวเดียวมังกร <laughs> โอ้โห โอ้โห นี่ธาตุมืด ธาตุมืดก็ขอเลือกเป็นแบ็กกี้แล้วกันนะ โอ้อันนี้เราไปเร็วๆเลยนะ อันนี้คืออาจจะตัดเป็น2 part เออ ตัดเป็น2 part แล้วกันนะ ธาตุเหล็ก โอ้โหฮัสซัมไปแล้วนะทุกคน ก็ต้องเป็นฮากาเนลแล้วกันนะ เออ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ชอบอีกตัวนะ พัฒนาร่างมาจากอีวาร์ต่อไป Fairy Fairy โอ้โห หนักใจกับการเลือกโปเกมอนจริงๆว่ะ gen นี้ปีไหมปี หรือจะเป็น โอ้ ตัวนี้แหละ ง่ายๆเลยฮะ ตัวไหนที่เราเคยจับก็เลือกไป Starter Starter โอ้ก็นะเมนไฟของเรา Gimmick Form โอ้โห เชี่ยแม่งมีแต่ตัวที่เลือกยากมาก แต่ว่าเราจะไม่ทรยศลูกรักนะ เดนริวไหมเดนริว Mega และ Legendary ของเราก็คือนะลูเกีย และ favorite ที่สุด เดนริวเหรอวะเชี่ยเดนริว Mega ยังไม่ถึงขั้นว่ะโหเลือกยากมากๆทุกคนมันเป็นอะไรที่ยากสุดๆเลยว่ะ ในการเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวนะที่แบบชอบที่สุดจาก gen นั้นๆนะ ผมว่าทุกคนก็เลือกยากเหมือนกันนะเออตัวอะไรดีวะเนี่ยลูเกีย เดนริวฮัสซัม บันกิลาสโอ้โหสี่ตัวนี้สี่ตัวนี้เลือกยากสุดๆนะ ผมขอเลือกเป็น เดนริว โอ้โห ไม่ทรยศ ไม่เคยทรยศ โอ้โห ลูกรัก เดนริว ต่อไปใน gen ที่ 3ปุ๊บธาตุ normal normal นี่ผมชอบตัวหนึ่งคิวโทฮะ <laughs> คิวโทฮะ เจ้านกน้อยขนปุยนะ เป็นเมฆนะ ปีกมันต่อไปธาตุไฟธาตุไฟเชี่ยเอาจริงๆนะธาตุไฟแม่งมีอยู่ตัวเดียวอะเนี่ยบาชาโม่หรือจะเป็นร่างหนึ่งก็ได้ไง สุดท้ายอะเราก็ต้องเลือกตัวที่ดีที่สุด ตัวที่ชอบที่สุดอ่ะบาชาโมจบ <laughs> บาชาโมไปนะ Water type ธาตุน้ำโอ้โห แม่งมีไคโอก้าด้วย ถ้าทั้งหมดนี้คุณผู้ชมชอบตัวอะไรอ่ะ เออ มันแบบมันไม่ได้ชอบแบบชอบขนาดนั้นน่ะ เข้าใจไหมทุกคน หรือจะเป็นเนี่ยมิโลคารอสพัฒนาร่างมาจากไอ้วิทยาปาโง่แล้วเนี่ยเออ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ต้องเลือกตัวที่ชอบที่สุดก็คือ ไคโอก้า <laughs> ไคโอก้าเออโอ้โห แม่งหลังๆนี่เริ่มเลือกเทพแล้วนะ เพราะว่าตัวแบบว่ามันมีให้เลือกไม่เยอะอะตัวที่ชอบอะเข้าใจไหมต่อไปธาตุพืช โอ้โห ธาตุพืช ผมอะชอบ starter ธาตุพืชภาคนี้มากๆนะ แล้วดูดิ ร่างมันคือแบบด้วยความที่เป็นคนชอบไดโนเสาร์อะมันจะเป็นแบบทรงๆกิ้งก่าอย่างเงี้ยเออ มันก็จะไปชอบอย่างนั้นไงแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผมชอบก็คือตัวนี้เอ้ย เลือกยาก งั้นผมขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกัน <laughs> โอเค ได้แล้ว ก็ธาตุสายฟ้าธาตุสายฟ้า โอ้โห น้อยจังเลยอ่ะ โอ้โห กูจำได้เลยไอ้เฮียนี่ ยิมสายฟ้า แม่งพ่นไฟได้ กูงงมากในโปเก MMO นะ โอ้โห ผม เกลียดมากเลยตัวเนี้ย ซึ่งผมจะไม่เลือกมัน โอ้แล้วตัวนี้ก็เสือกแบบว่ามีสองสีนะ บวกลบเอาไงดีวะเนี่ย เลือกตามสีที่ชอบ สีที่ใช่ เลือกตามสีที่ชอบ สีที่ใช่ สีเขียว จบ ถ้าแบบว่าไม่รู้จะเลือกอะไรก็ต้องสุ่มเลือกไปนะ เอาที่ชอบที่สุด ธาตุน้ำแข็งวะ เลจิ ก็คงต้องเป็นตัวเดียวนะ ต่อไป fighting มีตัวเดียวแหละ <laughs> มีตัวเดียวแหละ บาชาโมไปแล้ว ก็นี่นะฮะ ตุยนุ้ย ต่อไป Poison Poison อุ้ย อันนี้ของมูซาชิ 2 ตัวเลยอ่ะ มันมีแต่ตัวที่แบบว่าไม่ได้ชอบนะ ก็เลือกเอาที่ชอบที่สุด อ่ะ จัดไป ต่อไปธาตุดิน เฮ้ย นี่มันเป็นธาตุดิน ดินกับน้ำใช่ไหม เอาจริงๆนะ เจนเนี้ยเทพแม่งเท่ทุกตัว ก็เลือกไปเลย กาดอน ต่อไป Flying โอ้แม่งมีเลโคซ่า มีโบแมนด้า เฮ้ย มีลูเกียดำด้วยเหรอ แต่ผมชอบทิวทาริสว่ะ ทิวทาริส หนึ่งเดียวเท่านั้น ทิวทาริส Psychic ตัวเชี่ยอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ดูดิ เอเลี่ยนจะเริ่มมาบุกแล้วนะ มีเมตากอส ลาติโอส ลาติอาร์ต โอ้โห เย้ย มีเซอร์ไนท์ โอ้โห แล้วก็มีโซนาร์ร่างหนึ่งใช่ไหมเนี่ย มีจิราชิด้วย ผมเนี่ยชอบตัว2ตัวนี้มากนะ ลาติโอส ลาติอาร์ตอะ โอ้ เลือกจิราชิแล้วกัน เลือกจิราชิแล้วกัน เดี๋ยวน้องเหงา น้องตัวเล็ก ต่อไปเป็นธาตุแมลง ธาตุแมลงไม่มีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ธาตุแมลง โอ้โห ตัวเดียวนะ มีตัวเดียวให้เลือกจบ ตัวนี้จบมาฮะ เลือกไปตัวเดียว ต่อไปเป็นธาตุหิน เลจิอีกแล้วเหรอ แต่ตัวนี้ก็ชอบมากเลยนะ ดูดิ ร่างหนึ่งก็น่ารักแล้วอ่ะ พอโตมาร่าง3คือเท่จัด หรือเราจะเอา Sun and Moon <laughs> ดวงจันทร์กับพระอาทิตย์ โอ้โห ต้องเลือกตัวที่เท่ที่สุด ที่ชอบที่สุดก็ตัวนี้แหละ ต่อไป อุ้ย ธาตุผี จูเปตะ ก็เท่นะ ยามิรามิ 2ตัวเนี้ย ผมต้องเลือกว่ะ เพราะว่าเลือกตัวนี้ไปแล้วนะ จูเปตะไป จบ มันเท่ไง เท่สุดตัวเดียวแล้วตอนนี้ ต่อไปมังกร มังกรทิวทาริสก็เป็นมังกรโบแมนด้าเหรอ ก็คงต้องเลือกมันแล้วแหละมั้ง เลโคซ่าน่าจะเป็น legend ตัวสุดท้ายที่ผมเลือกโบแมนด้าไป จบ ธาตุมืด มีตัวอะไรแอปโซ โอ้ไม่ยากฮะ เลือกได้ไวมาก ต่อไปธาตุเหล็ก โอ้โห เชยเราเลือกไปแล้วว่ะ ตัวนี้กับจิราชิก็เมตากอสไป จบ จริงๆ ภาคนี้นี่คือมีตัวที่หลายตัวมากๆ คือแบบเลือกไม่ถูก แต่ก็เลือกมาแล้วนะ <laughs> แต่ก็เลือกมาแล้วนะ มันยังพอแบบมีช่องให้เลือกมา อุ้ย เซอร์ไนท์อะ เซอร์ไนท์แบบตัวกระเทยอ่ะ อย่าให้ผมรู้นะว่าใครแอบไปดูแบบว่าเซอร์ไนท์แบบเป็นหนังโป๊นะ น้องนี่โคตรมีจินตนาการเลยนะ <laughs> ไปดูเซอร์ไนท์แบบหนังโป๊ไม่เอานะ แต่ก็ผมก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ตัวนี้คือมีร่าง Mega ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มีร่าง Mega ต่อไป starter ที่ชอบที่สุด เรายังไม่ได้เลือกเลยใช่ไหม ก็นะ อย่างที่ผมบอกไป ก็คือผมชอบ starter ภาคนี้มากๆ ก็คือธาตุพืช ต่อไปฮะ gimmick form หรือพวก Mega ไหนว่า นี่ไง Mega มันมีตัวนี้นะ นี่เห็นไหม โอ้โห แต่มันก็เลือกยากนะ เอาตามความเท่ เท่สุดๆ โอ้โห หมาสายฟ้านี่คือโง่จัด ไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้พี่กระเทยก็แบบว่ามันแตกต่างอะไรจาก <laughs> มันแตกต่างอะไรจากเซอร์ไนท์ปกติวะ อันนี้ก็แค่แบบเป็นตัว X สีเหลือง เอาแบบเท่ที่สุด เท่ที่สุดก็ <laughs> มีอยู่ตัวเดียวนะ เลโกซ่า <laughs> เลโกซ่าแบบเท่ที่สุดนะอันนี้ และ Legendary สุดท้ายก็ เลือกไป เลโกซ่า จบ และนี่คือ โอ้โห ตัวที่ชอบที่สุดจะเป็นตัวไหนกัน ถ้าเอาความชอบที่สุด ตอนนี้คือมีทิวทาริส มีจูเปตะ แล้วก็ กินกาน้อย <laughs> กินกาน้อยนะฮะเอ้ยยังไงดีเนี่ยอุ้ยแต่ถ้าเราเอาแบบว่าเอาเข้าทีมแบบความชอบก็คือความชอบด้วยแต่ความเก่งก็ต้องมาด้วยเหมือนกันไม่อยากเลือกเทพเลยเอาจริงนะทิวทาริสแล้วกันเลือกเป็นทิวทาริสจบไป gen ที่4ฮะอันนี้คือถ้าจบ gen นี้เราก็จะตัดคลิปเลยนะเพื่อจะไปต่อกันอีกโอ้โหอีก5ภาคเลยนะใน part 2เราเอา part แรกก่อน normal โอ้โหบิดารุไหมล่ะเนี่ยบิดารุบิปป้าไหมไม่มีอาซิอุสด้วยเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เลือกตัวสุดท้ายเลยเนี่ยอาซิอุสเนี่ยเลจิอีกแล้วโอ้โห ตัวไหนดีทุกคนไปไปมาๆนี่เริ่มให้ทุกคนช่วยแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า <laughs> เริ่มคิดไม่ออกแล้วตอนนี้ร่างหนึ่งคาบิคอน <laughs> ร่างหนึ่งคาบิคอนนะมันน่ารักอะเหตุผลแบบว่าสิ้นคิดจริงๆนะต่อไปโอ้โห แล้วผมจะทรยศหัวใจตัวเองได้อย่างไร <laughs> โอ้แม่งเอาเลือก3ร่างเลยดูดิโอ้โหไม่เคยทรยศตัวเองจริงๆนะต่อไปอู้มีเผาเกียร์ด้วยว่ะมานาฟี่โอ้โหมีนีโอแลนด์ชื่อเพนกวินแม่งก็เท่นะผมเอามานาฟี่ <laughs> ถามพูดเป็นงั้นอ่ะสุดท้ายเลือกมานาฟี่โอเคต่อไปโอ้โหเต่าก็ชอบแต่สุดท้ายแล้วนะมันก็มีตัวเดียวนะทุกคนนี่ <laughs> นี่ตัวเดียวเท่านั้น จำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้มันมีหลายร่างเกินจำไม่ได้ต่อไปสายฟ้าโอ้โหโลตอมโอ้โห จิบะคอยหรือจะเป็นตัวนี้อ่ะโอ้โหตัวนี้ในเกมคือเวล100แล้วนะตอนนี้ก็ต้องเลือกตัวนี้แหละอย่าทรยศตัวเองนะ ต่อไปธาตุน้ำแข็งน้ำแข็งเหรอ โอ้โหต้องเป็นพี่เบิ้มอยู่แล้วเนี่ยเราจับมาใช้นะตัวนี้ต่อไปอุ้ยตัวนี้ก็เท่นะพัฒนาร่างมาจากเคอเรียแต่เป็นตัวผู้ชาย ไอ้กบนี่ก็เท่ลูคาริโอก็ใช่ <laughs> แต่ลิงนี่คือไม่ใช่เลยอะไม่ชอบเลยอะไปลูคาริโอจบนี่ไปโอ้โหภาคนี้คือค่อนข้างที่จะมีตัวแตกต่างกันเยอะมากนะมีทั้งน่ารักและที่ปะปนกันไปต่อไปโอ้โหเลือกกบไป <laughs> เลือกกบไปจบจบ โอ้โหดูดิโอ้โหมีไกก้าเหรอใช่ไหมอ๋อไกก้ามันเป็นร่างหนึ่งมันนี่หว่ามีกาชอมหรือกาเบรียสของเรากาไบเอาจริงๆก็ชอบร่างแรกมันมากกว่าเลือกร่างแรกไปจบ <laughs> โอ้โหนี่คืออันนี้คือทีมเราแบบว่ามีแต่ร่างพัฒนาหมดเลยนะแต่มันจะมีไหมร่างหนึ่งที่เราชอบที่สุดต้องมารอดูนะบีควีน โอ้โห ลูกโป่งลูกโป่งก็ชอบเอาเป็นลูกโป่งแล้วกัน <laughs> ลูกโป่งจบต่อไปไซคิกโอ้โห แต่ใน Minecraft อ่ะตัวนี้ออกมาให้เราจับทั้ง2ตัวเลยนะแต่เราจับได้ตัวเดียวไงก็ต้องเลือกเป็นตัวนี้ไหม ง่ายๆตัวไหนเคยจับหรือเคยเจอก็เลือกไปโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ธาตุแมลงคืออหย่างวะเนี่ยธาตุแมลงผมเลือกเป็นบีควีนนะจบไปธาตุหินโอ้โหธาตุหินว่ะเยอะไอ้เหี้ยนี่แม่งมีหนวดด้วยเหมือนแบบไปก๊อป Toy Story มาเลยนะเนี่ยไม่รู้ใครก๊อปใครนะขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ร่างแรกธาตุผีโอ้มีเนี่ยธาตุผีแม่งมีกิราติน่าเลือกเลยฮะว่าจะเอาฟอร์มไหนอันนี้ฟอร์มที่เราเคยจับใน Minecraft Cobblemon นะส่วนกิราติน่าฟอร์มนี้ก็คือฟอร์มที่มันอยู่ใน Lost Zone หรือเป็นตัวที่อยู่ในการ์ดเกมนั่นเองนะจะไม่ใช้ฟอร์มที่เป็นขาแบบนี้แต่ตัวผีนี้ก็น่ารักมันทรงแบบว่าแม่มดแม่มดดีอะกิราติน่าไป <laughs> กิราติน่าไปจบ ส่วนมังกรโอ้โหเชี่ยเดียก้าเหรอหรือพังเกียกิราติน่าแม่ง2ฟอร์มเลยเหรอด้วยความที่ผมชอบแบบว่าทั้งหมดนี้นะมันคือกิราติน่าเนี่ยชอบที่สุดอะกิราติน่าอีกฟอร์มหนึ่งแล้วกัน <laughs> เอากิราติน่าอีกฟอร์มหนึ่งแล้วกันนะธาตุมืดโอ้โหดาร์กไลมีตัวเดียวมีตัวเดียวจริงๆธาตุมืดดาร์กไลเท่านั้นต่อไปเป็นธาตุเหล็กธาตุเหล็กก็ให้เดียก้าไปโอ้โหเริ่มจะมีแต่เทพแล้วนะตอนนี้เริ่มมีแต่ตัวเก่งๆนะโอ้โห ของตัวนี้เราใช้ในเกมฮะก็ต้องเลือกตัวนี้นะ starter ที่ชอบที่สุดโอ้ shit ก็มีตัวเดียวแหละนะ เพนกวินน้อยต่อไปเป็นโอ้โหให้กาเบียสแล้วกันกาเบียสเมกาเพราะว่าลูคาริโอเราชอบโดนตกใน Minecraft Pixelmon ไงที่มันอยู่ในหอมันใช้อยู่ในหอ วันนั้นแพ้ตลอดนะไม่เอาดีกว่าเกลียดมันต่อไป Legendary อู้ Legendary ก็อาร์ซิอุสนะครับจากที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะที่เลือก Gen 4นะก็อาร์ซิอุส เทพทั้งปวงเชี่ยถ้าจะให้เลือกตัวที่ดีที่สุดดีที่สุดชอบที่สุดทำไมเลือกยากจังเลย ไม่โง่กับไม่เทพจนเกินไปก็ดาร์กไลใช่ฮะผมเลือกดาร์กไล <laughs> ใช่ฮะผมเลือกดาร์กไลนะโอ้โหด้วยโอ้โหโปเกมอนที่เราชอบที่สุดในตอนนี้ใน part แรกนะก็จะมีไคริวเดนริวทิวทาลิสแล้วก็ดาร์กไลนะตอนนี้4ตัวอีก5ภาคก็รอต่อใน part 2แล้วกันนะฮะโหแล้วดูมันให้เลือกแบบแต่ละธาตุที่ชอบที่สุดใช่ไหมอันนี้คือมันจะเลือกมาจากข้างบนอ๋อ เดี๋ยวไว้ต่อ part 2นะทุกคนโอเค bye bye